เซลตาลเธอกำลังเฮ็ดอีหยังนั่น
จ้า อันตอนนี้ฉันกำลังอันเฮ็ดระบบอยู่ค่ะอ่าเมื่อกี้รถมันเบรกค่ะรถคันนี้กับเบรกน้ำคือฉันเซตระบบอ่า
ระบบอีหยังเธอ
ระบบ แปรผันตามคันข้างหน้าค่ะอ่า
อีหยังแปรผันเธอ
ความเร็วแปรผันตามความคันข้างหน้าอ่าแม่นี่มันเบรกเธอมันเบรกให้ฉันเธอรถมันเบรกให้ฉัน
อ่า โอ้ อ่าเออเออเบรก อันเธอบ่ได้เอาตีนเหยียบเลยว่านั่น
บอได้เคยเธอมาที่นี่มันมันสีอันนี้ก็ตัวเหมือเข้าแตะเนาะค่ะ
เออ เออเออ
แตะเบรกแตะอะไรมันก็จะ
อ่ะเบรก <laughs> อ๋อ
อ่าแม่นค่ะมันสีมันสีมันสีแปรผันเองเมื่อกี้ถ้าเขาเซตไป
เอาวิธีวิธีอันตั้งค่า
วิธีตั้งอ่ะเดี๋ยวจะตั้งค่าไม้ให้เบิ่งนะคะก็ขับรถไปเลยค่ะ
เออ
กดมองนี้ค่ะ โหมดค่ะ ให้มันขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์แบบนั้นค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ก็กดอ่าเซตลบค่ะ
เส้นลบเส้นลบอ่า
อ่าอันนี้จากอาจารย์มีค่ะเซตลบปุ๊บ
อ่า
อ่าแปรผันแล้วค่ะนี่มันจะขึ้นสัญลักษณ์เป็นสีเขียวๆอยู่หน้าจอค่ะ
โอ้โหเอาเท้าออกได้เลยป่ะเนี่ย
เอาเท้าออกได้เลยค่ะ อันนี้นั่นเห็นป่ะข้างหน้าเบรกแล้วค่ะเบรกเบรกน้ำมันแล้วค่ะ มันเบรกเองเลยค่ะนี่
เออ
อันนี้ไม่ได้เท้านี่คือแบบอยู่ซื่อๆเลยค่ะบ่ได้ต้องเฮ็ดหยังเลยแม่น
อยู่ซื่อๆเออ
ใช่ คือมันไปมันไปโอ้โหแบบโอ้รุ่นนี้มันมันดีค่ะลูกค้าแบบ
มันดีเนาะ
perfect perfect เอาเอาง่ายๆคือ perfect มากเออ
อ๋อ perfect มากเลย
เลิศ
อ๋อบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยเพิ่น
บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยค่ะนี่แบบอยู่เฉยๆนั่งซื่อๆเลยค่ะนั่งซื่อๆเลย
นั่งซื่อๆจับพวงมาลัยอย่างเดียว
จับพวงมาลัยนี่มั่นคงค่ะ จับที่แบบมั่นคงเลยเออ
อ๋อโอเคโอเค
โอเคค่ะ